Bounce.
สวัสดีครับผมหุ่นเกมอะไรก็ไม่รู้นะก็เล่นๆไปเถอะนะโอเคมาเริ่มเล่นกันเลย มันอยู่นั้นนะเจ้าเกมอ๋อมันอยู่ตรงนี้นั่นเองนะ โอเค พอมาแล้วมันก็สวยก็มันแค่เกมธรรมดาแย่ ก็ต้องขอโทษด้วยนะผมจะพยายามทำเสียงแปลกๆไปแล้วกันนะ เอาละกดโอเคไปนะครับ คลิป ลดเสียงโอเคแล้วเราก็ลดเสียงไปแล้วนะ ผมก็จะหดน้ำมันนะครับผมประชม รู้สึกมันดีขึ้นมากจริงๆและโน่นนั่นเสีย ผมจะพยายามพูดให้มันชัดๆแล้วกันนะ โอ้จีฟัน อะไรดีอ่ะค้อนทุบเหรอ อ๋อทุบกระจกเหรอ อ้าวจริงด้วย เดี๋ยวโฆษณาแป๊บนึงนะแล้วเมื่อกี้ผมก็ได้ไปปิดเน็ตมาแล้วนะ ตัดไปแล้วกัน โอ้ เอาไม่นะ คือใช้ไปเถอะนะ ใครนะ แล้วใครโทรมามันจะไปรับทำไม โง่จริงๆ อ้าว เดี๋ยวให้แล้วกันนะเจ้าเกม โอเค ต่อไปอะไรต่อดี ลุกขึ้นมาเราก็จะเจอกับหน้ากากเจสัน เดินไปเดินมาก็เห็นกับดัก อันนี้แล้วกัน เอ้าผ่านไปได้ด้วย ไม่นะ ตัดแล้วกันอ๋อไม่ได้ตัดสิ อ้าวจริงด้วยมันเอาลูกบิดประตูมาเด็ด มันทำไปได้ยังไง เอ้า มันแค่ก้มลงไปมันก็ได้แล้วนี่ โอเคมันก้มมันไม่ได้โง่ ต่อไปอะไรดี ท่านควรทำยังไง เลือกไม้ไปเหมือนในการ์ตูนละกัน โอเค ทางไกลแค่นี้ทำไมมันไปเองล่ะ ไป โอเค โอ้ ไปนะ ไปนะ มันจะลงไปข้างล่าง โอ้ ผมก็นึกว่ามันจะลงตกเหวไปซะอีก ขุดเอาละกัน เขายังง่ายกว่า แล้วมาเอาที่ขุดไปใส่กระเป๋ากางเกงไม่ได้ยังไง ฮะ น่ากลัวจริงๆ โอเค เอา มาถึงพระเอกของเราแล้วสินะ จะต้องไปหาแฟนสาวให้ได้ เอาไม่นะเสือ เนื้อโยนไปแล้วกัน เอา แพ้ตั้งแต่ด่านแรกแล้วนะเนี่ย น่ากลัวจริงๆ เสียงรบกวนเราด้วย โอเค ฮะเสือบ้าอะไรกลัวหนูโง่จริงๆ โอ้ แค่ไม้หักมันยังไม่เห็นเลย อ้าว ปีนไม่ได้ มันปีนไม่เป็นหรือมันโง่เนี่ย เอาใหม่เอาใหม่ ผมจำได้นี่ต้องใช้หนู โอเคเอาไปเลยเจ้าหนู เดี๋ยวสิ หนูมันต้องกัดแมวไม่ใช่เหรอไม่ใช่แมวต้องกัดหนู ได้ยังนะตัวมันอ้วนขนาดนั้นมันจะขึ้นเป็นลูกโป่งได้ยังไงล่ะ นั่นน่ะสิ เดี๋ยวนี่มันไม่ใช่ลูกโป่งมันคือกบ โอเค ว่านี่มันตัวอะไร เปิดไฟไปเลยสปอตไลท์อ้าวตาย ไม่เป็นไรเล่นใหม่ตัดคลิป โอเคแล้วกลับมาแล้วอีกแล้วฮะโอเค เดินออกมาไปโอ้มันคือแฟนสาวของเขานี่เอง แล้วทำซะน่ากลัวเชียว <coughs> มีอะไรครับ <coughs> เดินมา มันคืออะไรกัน ผมคงจะไม่ใช้ค้อนหรอกนะ ไม่อยากเชื่อ มันวาดผิดกับแบบมากจริงๆไอ้บ้า นี่คืออะไรกัน ดูดร้อนแล้วกัน โอ้ มันเป็นไปได้ยังไง กาแฟ โอเค เดี๋ยวเรามาอยู่ข้างในแล้วหนวดมันเปลี่ยน โอเคมันออกมาแล้ว เสือตัวนี้อีกแล้ว อาซาบิเอสอามัน นี่คือสเปรย์ มันคือสเปรย์อะไรกัน ไอ้บ้าแบตโอเคแบตยังไม่หมดดีใจจริงๆดีใจจริงๆ แกว่ามันสิโง่ ดี อะไรกันผมจะลองทำตามดูนะกางร่มแล้วฝนจะหายตกทันทีอย่างนั้นเหรอ น่าทำดีจริงๆ โอเคเหตุผลที่ผมยังไม่ลงคลิปเมื่อวานก็คือพายุเข้านะ โอเคขอโทษที โอเคเรามาถึงถ้ำเราต้องไปหาอาหารชิ้นนะ เมียเราเนี่ยมันน่าเกลียดจริงๆ โอเค แล้วมันใส่อะไรวะนั่นน่ะหรือว่ามันใส่รูตูด โอเคผมว่ามันใส่รูตูด แล้วว่าจะใช่แน่ เอาไม่มันไม่ แล้วทำไมเมื่อกี้ไม่เห็นมาอยู่ข้างล่างหรือไง งง ไม่เป็นไรเอาใหม่ ผมก็คิดว่ามันจะเอาไปจุดไม้ซะอีก ติดลิขสิทธิ์ไม่เนี่ยเพลงเนี่ยมันจะติดบล็อกใช่ไหม โอเค จุดไฟแช็ก นะที่นี่มันยังเอาจุดไฟไม้อีก โง่ดีจริงๆ ผมจะเอาถือเล่นคือ อันที่15แล้วกันละไอ้ช่างมันเถอะอันถึงเท่าไรก็ช่างมัน ห้องน้ำแล้วก็มีอะไรสักอย่างอยู่โอ้ไม่ เอาไม่นั่นคืออยากจะรักของฉันนะ เอานกแฟนสาว เอาเป่านกให้มัน ไปแล้วนะจ๊ะแฟนจ๋า ขอบคุณไอ้โง่ เอาไม่นี่มันจระเข้น่าเกลียดน่ากลัวน่าขยะแขยง เอาแบบนี้ไปแล้วกัน โอ้ มันก็โดนเข้าปากเลยเนาะ โอ้ไม่เป็นไรเอาใหม่ตัดคลิป โอเคแล้วก็กลับมาถึงแล้วโอเค โอเค ถ้ามันจระเข้มันไม่ทำอะไรเลยล่ะ ถ้ามันแกะ ตัดขนมันไป โอ้นั่นมันแกะตัวเมีย โอ้ ถ้าเล่นมันดูดีจริง อะไรกัน โอเค กินไปสิจมูก โอเค อย่างน้อยผมก็ฉลาดมากพอ ปิดหม้อมันไป เอา แล้วมาคีบงูจริงๆเหรอเนี่ยโอเคเอาไม้ตัดคลิป โอเคผมว่าผมจะทำเสียงปกติแล้วกันนะเพราะว่า ผมค่อนข้างจะเจ็บคอโอเคคีบงูออกมาซะ วันนี้นี่คือตะเกียบฉันจะคีบแก โอเค ทำไมงูมันงอขนาดนี้ ว้าวน่ากินจริงๆ ต่อไปนี่คือมีด โอเคฉันจะแล่ปลาให้แกดูอ่ะ ไม่เลยละไหมล่ะโอเคครับก็ต้องขอกล่าวเป็นคลิปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ